ทักทายจ้าทุกคน แม่นี่พาไปทำงาน เดินไปทำงานทุกคน เดินไปทำงาน คนก็ทยอยกลับแล้วก็มีนะทุกคน คนก็ทยอยกลับบางคนก็ ไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มัน บ้านเมืองวุ่นวายเขาอาจจะ ไม่กลับเยอะก็ได้เนาะทุกคนเนาะ มีอะไร มีอะไร มาเจอเขาขายของ เนี่ย
มีสลัดโลมีแซนด์วิช
ซื้อของอยู่พี่น้อง พอดีเจอแม่ค้า ว่าท่านยังจักแนวมือนี่ เหนื่อยใจ <coughs> เฮ็ดจังไดเฮ็ดเขาเปิดจักโมงวะ อืมรู้สึกอากาศเย็นนะทุกคน ลมบ่อยๆเย็นค่ะ <coughs> ไปทำงานคือเก่าเหรอจ้า แม่นี่หาแนวกิน ว่าในใจว่าร้านนั้นเพิ่นขายบ่ ข้าวแกง แม่นี่อยู่ฝั่งตรงข้ามทุกคนแม่อยู่สายหนึ่งเนี่ยสายหนึ่งนี่คือฝั่งตรงข้ามบ้านแม่นี่เลย ฝั่งบ้านแม่นี่เป็นฝั่งตลาดบางแค กับข้าวถุงละสามสิบบาท พอแม่นี่ข้ามมาปุ๊บ เจ็ดสิบบาท กับข้าวคือกันพี่น้อง <laughs> แต่ฝั่งบ้านแม่นีเนี่ย สามสิบ อืม สวยงามไหม น่ะแม่นีอยากไปถ่ายดอกไม้ตรงนั้นให้ เงียบเหงาแล้วทุกคน เห็นไหม รู้สึกมันโล่งนะทุกคนเนาะ ดูทุกคน แม่นี่เราสอน <laughs> เบิงเบิง ดูดูดู อุ้ยแต่แห้งหมดแล้วทุกคน แห้งแล้วทุกคนนะ ดูดิ แห้ง แล้วเขาก็ออกบ่อยมากตรงนี้ พออันไหนที่มันจับลูกได้ทุกคนใช่ไหม พอจับได้ปุ๊บ มันก็แห้งก็เหี่ยวไปทุกคน อยากเป็นบ้านเราเนาะถ้าดินอุดมสมบูรณ์นี่มันก็โอเคนะทุกคน เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้อยากถ่ายบรรยากาศให้เห็นตอนเดินไปทำงาน วันนี้หลายอย่างที่ที่จะต้องทำแต่ก็ไม่ทันสักอย่าง เพราะมันสาย ถ้าเก้าโมงกว่าแล้วไม่สามารถไปไหนได้เพราะว่าต้องเข้าร้านทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ เดี๋ยวเช็คก่อนพรุ่งนี้ จะต้องตื่นกี่โมง ถ้าแม่นีเข้าไปแล้วออกมาเนี่ยมันจะช้ามากเลยเข้าได้แต่ออกช้าแล้วเข้างานไม่ทัน ถ้าเข้างานไม่ทันนี่เจอเลยนะทุกคนเต็มๆเลยนะ คนก็คงจะทยอยกลับบ้านแล้วนะทุกคนเนาะ ไปดู เห็นไหม บรรยากาศ เนี่ยทางเดินตรงนี้เสร็จแล้วนะ แต่หน้าร้านแม่นีเนี่ยไม่ยอมเสร็จ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่นีด้วยนะพาเดินไปทำงานทุกคน